พาไปอีกเรื่องนึงอันนี้ เป็นเรื่องที่ตอนนี้กำลังอยู่ในสปอตไลท์ของประเทศเราครับพี่ปิ๊กนะครับทุกคนให้ความสนใจกับเรื่องนี้มากนั่นก็คือหุ้น ITV นะครับ เราก็เลยสรุปเป็นไทม์ไลน์มาให้นะครับสำหรับคุณผู้ฟังที่งงๆว่าเอ๊ะทำไมมันมีข่าวทุกวันเลยเรื่องหุ้น ITV เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้และสัปดาห์ที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเป็นสัปดาห์ของกรณีเรื่องการถือหุ้น ITV ของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์จริงๆนะครับซึ่ง หลังจาก ความพีคเนี่ยมันอยู่ที่ตอนที่ข่าวสามมิติเนี่ยเผยแพร่คลิปการประชุมผู้ถือหุ้นของ ITV ที่มีข้อมูลไม่ตรงกับเอกสารรายงานการประชุมนะฮะวันนี้เรามาย้อนไทม์ไลน์กันนิดนึงว่ากรณีหุ้น ITV เนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วยังต้องจับตากันในประเด็นไหนต่อไปนะครับจุดเริ่มเนี่ยคือ 24 เมษายนนะครับ 2516 คุณนิกแสงสิรินาวินนะครับผู้สมัครสส กรุงเทพพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะครับซึ่งเป็นอดีตสสพรรคผู้สมัครสสพรรคอนาคตใหม่เนี่ยโพสต์ข้อความใน Facebook นะครับบอกว่านักการเมืองที่กำลังถือหุ้น ITV เตรียมตัวประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปีแล้วก็ให้ไปมอบตัวกกต.ด้วยนะครับมีหัวหน้าพรรคนึงถือหุ้นอยู่ 42,000 หุ้นนี่คือจุดเริ่มของเกือบทุกสิ่งเลยฮะที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องหุ้น ITV นะครับหลังจากนั้นครับ2วันหลังจากนั้น 26 เมษายน ITV จัดประชุมผู้ถือหุ้นนะครับแล้วในรายงานการประชุมผู้ถือหุ้นมีการเปิดเผยว่ามีคุณภานุวัฒน์ขวัญยืนผู้ถือหุ้นเข้าประชุมด้วยตัวเองแล้วก็สอบถามว่าบริษัท ITV มีการดำเนินงานเกี่ยวกับสื่อหรือไม่นะครับก็ได้คำตอบว่าปัจจุบันบริษัทยังคงดำเนินกิจการอยู่ตามวัตถุประสงค์ของบริษัทแล้วก็มีการส่งงบการเงินและยื่นภาษีเงินได้นิติบุคคลตามปกตินะครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของปมที่จะต่อมาอีกนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นครับวันที่ 10 พฤษภาคมคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะนะครับผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐยื่นคำร้องกกต.ให้สอบสวนให้ตรวจสอบว่านายพิธามีลักษณะต้องห้ามในการลงรับสมัครเลือกตั้งหรือไม่เพราะว่าถือหุ้น ITV จำกัดมหาชนอยู่ 42,000 หุ้นนะครับหลังจากนั้นครับ 6 มิถุนายนนะครับคุณพิธาได้โพสต์ Facebook นะครับชี้แจงประเด็นหุ้น ITV ว่าได้โอนหุ้นให้กับทายาทอื่นเพื่อป้องกันปัญหาจากกระบวนการฟื้นคืนชีพความเป็นสื่อมวลชนให้กับบริษัท ITV ไม่ใช่เป็นการโอนเพราะหลีกหนีความผิดนะครับซึ่งนายเรืองไกรได้ยื่นหลักฐานที่สำนักงานกกต.ยื่นคำร้องเพิ่มเติมว่านายพิธาขายหุ้น ITV ไปแล้วและอยากให้กกต.สอบถามไปยังบริษัท ITV ว่านายพิธาถือหุ้นหรือไม่แล้วก็มีการโอนหุ้นด้วยวิธีใดหลังจากนั้นไม่กี่วันครับ 9 มิถุนายนครับที่ประชุมของกกต.มีมติเอกฉันท์6เสียงไม่รับคำร้องกรณีนายพิธาถือหุ้น ITV ด้วยเหตุว่าเป็นคำร้องที่ยื่นเกินระยะเวลาที่จะรับคำร้องไว้พิจารณานะครับแต่ให้รับเรื่องไว้พิจารณาเป็นความปรากฏก็คือกกต.เป็นคนมองเห็นประเด็นนี้เองนะครับก็บอกว่า เป็นที่มาของการเข้าข่ายการกระทำความผิดที่ฝ่าฝืนมาตรา 151 นะครับ ซึ่งถ้าผิดจริงคุณพิธาจะถูกตัดสินนะฮะไม่ใช่ถ้าถูกตัดสินว่าคุณพิธาผิดจริงนะครับจะมีโทษจำคุกสูงสุด 1-10 ปีแล้วก็ถูกตัดสิทธิ์เลือกตั้ง20 ปี แต่ว่าหลังจากนั้นครับ10 มิถุนายนข่าว3มิตินะครับก็เปิดใจคุณนิกแสงสิรินาวินนะครับอดีตผู้สมัครเนี่ยที่ว่าไปเนี่ยนะฮะ ก็ระบุว่าได้โอนหุ้นให้กับนายภานุวัฒน์ซึ่งเป็นรุ่นน้องแล้วก็ให้คำแนะนำในการประชุมผู้ถือหุ้นทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับระบุว่ามีคำถามว่านายพิธาถือหุ้นหรือไม่เท่าไหร่แต่ไม่ได้ตอบในห้องประชุม ได้ตอบมาทางโทรศัพท์นะครับแล้วก็ได้ทราบเลขทะเบียนผู้ถือหุ้นซึ่งในภายหลังนายคุณนิกก็โพสต์ข้อความดังกล่าวจากมือถือลงใน Facebook อีกด้วย ถัดจากนั้นอีกวันเดียวครับ11มิถุนายนครับ คุณฐาปณีเอียดศรีชัยนักข่าวคนดังครับซึ่งเป็นอดีตนักข่าวของ ITV เอาคลิปวิดีโอนะครับบันทึกการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี 2566 ที่บริษัท ITV ประชุมเนี่ยระบุว่าภานุวัฒน์ขวัญยืนในฐานะผู้ถือหุ้นได้ถามในที่ประชุมว่า ITV มีการดำเนินกิจการเกี่ยวกับสื่อหรือทีวีหรือไม่ หลังจากนั้นครับคุณคิมสิริทวีชัยประธานคณะกรรมการบริหารบริษัทนะครับซึ่งในฐานะประธานในที่ประชุมด้วยตอบในคลิปนะฮะบอกว่าตอนนี้บริษัทยังไม่มีการดำเนินการใดๆนะครับให้รอคดีความสิ้นสุดก่อนนะครับ หลังจากนั้นอีกวันหนึ่งครับ12มิถุนายนคุณคิมนะครับก็ในฐานะกรรมการผู้อำนวยการบริษัท InTouch Holding จำกัดมหาชนนะครับก็ออกเอกสารแจ้งกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับให้คณะกรรมการและฝ่ายจัดการของ ITV ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงในประเด็นการบันทึกการประชุมดังกล่าวซึ่งก็เป็นที่มาของคนที่ก็งงว่าคุณคิมเองเป็นประธานนะครับตอบคำถามเองแล้วก็สั่งตรวจสอบเองนั่นแหละนะครับ หลังจากนั้นครับ14มิถุนายนคุณฐาปณีเอียดศรีชัยนะครับก็รายงานข้อพิรุธงบการเงินไตรมาสที่1ของ ITV ที่ระบุ เป็นผู้ให้บริการลงสื่อโฆษณาตรวจสอบสถานะการเงินดำเนินการกิจการสื่อที่ผู้ถือหุ้นอยากให้ชี้แจงซึ่งจากเอกสารแบบนำส่งงบการเงิน ITV เมื่อวันที่10พฤษภาคมนะครับเป็นงบการเงินบัญชีรอบปีสิ้นสุดวันที่31ธันวาคมปี2565ซึ่งได้รับอนุมัติจากที่ประชุมผู้ถือหุ้นครั้งที่1เมื่อวันที่26เมษายน2566นะครับและเอกสารรายงานความเห็นการสอบบัญชีวันที่24พฤษภาคมระบุว่า บริษัท ITV มีประเภทธุรกิจเป็นสื่อโทรทัศน์สินค้าสื่อโฆษณาและผลตอบแทนจากการลงทุนประกอบกับงบแสดงฐานะการเงินวันที่31มีนาคมของ ITV และบริษัทย่อยที่ระบุว่ายังไม่ได้ตรวจสอบและเป็นร่างสำหรับใช้งานภายในมีรายได้เป็นผลตอบแทนจากเงินลงทุนและดอกเบี้ยรับกว่า6ล้านบาทมีค่าใช้จ่ายในการบริหารกว่า2ล้านบาท ค่าใช้จ่ายในการตอบแทนในการบริการ 1.5 แสนบาทและมีกำไรจากการ กิจกรรมดำเนินงานอีก 3.8 ล้านบาทนะครับ15มิถุนายนครับ ITV เผยแพร่หนังสือชี้แจงผู้ถือหุ้นผ่านทางเว็บไซต์ของบริษัทนะครับ ระบุว่าจากเหตุการณ์ที่เผยแพร่นะครับในสื่อต่างๆเนี่ยนะครับในแบบงบส่งงบการเงินคือสบช3เนี่ยนะครับของ ITV จำกัดมหาชนนะครับและงบการเงินไตรมาส1ประจำปี2566นะครับ บริษัทขอเรียนชี้แจงอย่างนี้ซึ่งยาวมากนะครับแต่ผมจะสรุปให้ก็คือข้อ1ในการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นปี2566เนี่ยบริษัทได้จัดประชุมนะครับเมื่อวันที่26เมษายนที่ผ่านมาในการประชุมทั้งหมดมี9วาระวาระที่1ถึงวาระที่8เนี่ยเป็นรายงานแล้วก็ เป็นวาระรายงานแล้วก็อนุมัติการพิจารณาการดำเนินการทางธุรกิจและตามการค้าปกติของบริษัทนะครับ ส่วนวาระที่9เป็นวาระอื่นซึ่งไม่มีผู้ถือหุ้นเสนอวาระเพื่อพิจารณาและ อนุมัติเพิ่มเติมนะครับบริษัทจึงเปิดโอกาสให้ผู้ถือหุ้นสอบถามนะครับในเรื่องอื่นๆซึ่งในที่ประชุมดังกล่าวก็มีคำถามซ้ำซ้อนจากผู้ถือหุ้นแล้วก็คำถามที่ไม่เกี่ยวข้องกับการดำเนินกิจการของบริษัทดังนั้น การจัดทำบันทึกคำถามและคำตอบในรายงานการประชุมบริษัทจึงได้สรุปสาระสำคัญของคำถามและคำตอบในระหว่างการประชุม เฉพาะที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินกิจการของบริษัทเท่านั้นเพื่อมีความกระชับและชัดเจนโดยมิได้จดบันทึกการประชุมเป็นคำต่อคำดังนี้การบันทึกรายงานการประชุมที่เป็นประเด็นอยู่ในขณะนี้เป็นการสรุปคำตอบจากคำถามหลายข้อที่ผู้ถือหุ้นส่งเข้ามานะครับ ข้อ2นะฮะในส่วนของแบบส่งงบการเงินซึ่งเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้คือสบช3นะครับที่บริษัทยื่นต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์เมื่อวันที่10พฤษภาคมบริษัทขอเรียนว่ารายได้จากการประกอบธุรกิจของบริษัทได้แสดงอยู่ในงบการเงินของบริษัทนะครับซึ่งได้มีการตรวจสอบและลงนามโดยผู้สอบบัญชี นะครับที่ได้รับอนุญาตและได้ยื่นต่อกระทรวงพาณิชย์ซึ่งในงบการเงินดังกล่าวแสดงให้เห็นว่ารายได้ของบริษัทมาจากผลตอบแทนจากการลงทุนและดอกเบี้ยรับเท่านั้น ซึ่งงบการเงินฉบับดังกล่าวบริษัทได้ยื่นต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์เมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2566 เช่นกันนะครับแล้วก็ข้อ 3 ในส่วนของงบการเงินไตรมาส 1 ประจำปี 2566 บริษัทได้มีการโพสต์ในเว็บไซต์นะครับ itv.co.th ซึ่งตามที่มีข่าวอยู่นั้นบริษัทขอเรียนให้ทราบว่างบดังกล่าวเป็นเพียงร่างงบการเงินที่ใช้ภายในบริษัทและยังไม่มีการสอบทานหรือตรวจสอบจากผู้สอบบัญชีจึงยังไม่สามารถนำไปใช้อ้างอิงหรือใช้งานภายนอกบริษัทได้และไม่มีผลผูกพันทางกฎหมายใดๆบริษัทขอเรียนย้ำว่าการดำเนินการประชุมและการจัดทำรายงานการประชุมและการนำส่งแบบนำส่งงบการเงินนะครับงบการเงินและการดำเนินการต่างๆของบริษัทเป็นการดำเนินการทางธุรกิจตามปกติและเป็นไปตามกฎหมายทุกประการซึ่งทั้งนี้จากข้อมูลของ ITV ที่เปิดเผยโดยสื่อมวลชนต่างๆยังคงรอการพิจารณาคำร้องของกกต.นะครับว่าจะมีการดำเนิน การและพิจารณาว่าเป็นอย่างไร สรุปไทม์ไลน์ของ ITV ครับพี่ปิ๊กในช่วง1อาทิตย์ที่ผ่านมานี่ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของประเทศเลยก็ว่าได้ นี่รวมทุกอย่างเข้าไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายการเลือกตั้งนะครับเรื่องของการดำเนินธุรกิจเรื่องของการประชุมเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับบริษัทมหาชน หลายซ้ำหลายซ้อนเหลือเกินพี่ปิ๊กเป็นไงฮะ